นี่ก็เป็นวันจันทร์นะที่ 13 เดือนกันยายนนะ 2564 นะครับก็มาพบกับผมนะดีเจคำนึงอยู่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณคุณอยู่เป็นเพื่อนผมนะ ก็ร่วมๆ2 ชั่วโมงนะการรับฟังเสียงเพลงนะ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะเป็นอย่างผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทหูกันช่างจำกัดรับปะเคาะพ่นสีทำรถเก่าให้เป็นรถใหม่นะโดยคุณวัชระศิริบรรดาศักดิ์หรือว่าช่างป้อมนะปางบุรีตะเลดนะโดยคุณสุนันทาเอี่ยมสะอาดหรือว่าเจ๊สุมใจดีครับ ชุมพลวิทยุโทรทัศน์นะโดยคุณชุมพลบุญสายหยุดสุขโสภานะห้างหุ้นส่วนจำกัด WK 1994 จำกัดอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะโดยคุณพันวัฒน์เกษมสันติกุลหรือว่าช่างกู้ฮะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกู้ชีพคอนสตรักชั่นนะโดยคุณน้อยรอดหนุนนะอยู่ซอยลำนุน9บ้านตำลุกนี่เองนะ ปานทิพย์สับปะรดกวนนี่ก็เป็นสับปะรดกวนที่กินแล้วไม่เป็นไรต่อสุขภาพเพราะว่าไม่มีสารกันบูดและก็ยังจำหน่ายกระดาษปิดลูกสับปะรดสำเร็จรูปอีกด้วยฮะสมบูรณ์รางน้ำฝนนี่ก็รับทำรางน้ำฝนไม่ว่าจะเป็น สังกะสีหรือว่าสแตนเลสนะฮะ แล้วก็ยังรับทำปล่องฟันระบายอากาศอีกด้วยโดยพี่สมบูรณ์บุญอยู่นะก็อยู่ตรงโรงเจตลาดป่านี้เองครับ จอยซีแพคนี่ก็จำหน่ายอุปกรณ์การก่อสร้างครบวงจรนะใกล้ไกลไปถึงเรียกใช้จอยซีแพคอยู่ซอยลำลุง 16 บ้านตำลุกนี่เองโดยคุณทองสุขไข่แก้วนะ ครับเราลืมไม่ได้ก็คือมีราชแฟนเพจทุกท่านที่ฟังคลื่น FM 98.0 เมกะเฮิรตซ์ร่วมด้วยช่วยกันรวมถึงปรางลีนะที่โทรศัพท์แนะนำเพลงกันเข้ามานะ ครับถ้าผมบอกมีรักแฟนเพลงว่า รู้จักคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์ไหม หลายๆท่านนะอย่าว่าแต่หลายท่านเลยตัวผมเองนี่ผมก็ไม่รู้จักว่าใครเหมือนกันนะแต่ถ้าบอกว่าทมยันตีล่ะอ๋อ นะทุกคนหลายคนหลายๆคนจะรู้จักนะทมยันตีนี่